เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดนตรีในสวน เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและสุขภาพจิตที่ดีให้กับประชาชน รวมถึงส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชน มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถทางด้านดนตรี และมุ่งเน้นสนับสนุนให้ประชาชนได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัว ในปีนี้เทศบาลนครตรังได้จัดขึ้นเป็นปีที่สอง ซึ่งได้กำหนดจัดระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมจำนวน สิบหก ครั้ง นายวีรัตน์เจือกโวน รองนายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานเปิดโครงการบ้านตัวอย่างวิถีพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมอบรมเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และชี้แจงแนวทางการคัดเลือกบ้านตัวอย่างวิถีพอเพียง เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลนครตรัง ได้รับความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ปัจจุบันมีบ้านตัวอย่างวิถีพอเพียงจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด แห่ง มีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนจำนวน หนึ่ง แห่ง วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาชั่วคราวชุมชนควนขัน ดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาเปตองเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งทรงโปรดและมีปณิธานที่จะส่งเสริมให้มีการเล่นกีฬาเปตองกันอย่างแพร่หลาย ส่งเสริมการเล่นกีฬาเปตองและออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ สุขภาพจิตที่ดี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเสริมสร้างความสัมพันธ์ของชุมชน และกลุ่มประชาชนทั่วไปในเขตเทศบาลนครตรัง ในครั้งนี้ชุมชนต่างๆ ได้ส่งทีมกีฬาเปตองเข้าร่วมการแข่งขัน สอง ประเภท ได้แก่ประเภทคู่ผสม และประเภทหญิงคู่ จำนวนทั้งสิ้น สามสิบหก ทีม วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานเปิดโครงการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กิจการของเทศบาลนครตรัง เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร รับทราบเกิดการรับรู้และความเข้าใจต่อองค์กร ประชาสัมพันธ์ นโยบาย ภารกิจ ผลการดำเนินงานต่างๆของเทศบาลนครตรัง พร้อมทั้งเพื่อให้สื่อมวลชนเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากเทศบาลไปสู่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ระหว่างเทศบาลนครตรังกับประชาชนและสื่อมวลชน เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง ได้เข้ารับโล่รางวัลระดับดีเยี่ยม การประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมระดับพื้นที่ จากนายประวิตร เกษววงศ์ รองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเข้ารับเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืน ยอดเยี่ยมระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากท่านดอกเตอร์อำพลกิติอำพล องคมนตรี โดยในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลนครตรัง ได้จัดกิจกรรมฉลองรางวัลชนะเลิศ เทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืน ยอดเยี่ยมระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายทรงกลดสว่างวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดกิจกรรม ฉลองรางวัลชนะเลิศ เทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืน ยอดเยี่ยมระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกล่าวแสดงความยินดี แก่เทศบาลนครตรัง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนิวรณ์แสงวิสุทธิ์ รองนายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมอบรมให้ความรู้ทางด้านเสริมสร้างกระบวนการคิด พัฒนาทักษะในการดำเนินชีวิต และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนอย่างครอบคลุมในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขอนามัย ด้านคุณธรรมจริยธรรม รวมไปถึงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน นางสุดใจทองย้อย รองนายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเฝ้าระวังป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และควบคุมประชากรสุนัขจรจัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฝ้าระวังป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และควบคุมประชากรสุนัขจรจัด เพื่อให้ความรู้กับกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วยประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน และอสม.ในเขตเทศบาลนครตรัง ได้มีทักษะและมีส่วนร่วมทำให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันบาสเกตบอล เทศบาลนครตรัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน และประชาชนได้ออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬา อีกทั้งยังเป็นการฝึกฝนสร้างประสบการณ์ เพื่อยกระดับมาตรฐานการเล่นกีฬาบาสเกตบอลไปสู่ระดับประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา พัฒนาเศรษฐกิจอันนำไปสู่การกินดีอยู่ดีของประชาชนต่อไป ดรสัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำคลองห้วยยาง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา และวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธาน และมีหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการ จิตอาสา และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ณ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรัง วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสุดใจทองย้อย รองนายกเทศมนตรีนครตรัง ร่วมพิธีถวายพานพุ่ม เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า จังหวัดตรัง โดยมีนายทรงกรดสว่างวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ เพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อราษฎรและแผ่นดินไทย เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี นครตรังทันสมัย บริหารจัดการเชิงดุลยภาพและหลักธรรมาภิบาล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน